โอ้หวานหวานโอ้ยแลกกันแลกเหรอแลกเหรอ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูกิจกรรมบันไดสวรรค์กัน โอเคนะครับในส่วนผู้ที่ผมใช้ในการลงกิจกรรมครับก็จะเป็นพิกาซัสนะครับผมเป็นสายโจมเวทเพราะว่าผมไม่มีสายโจมกายนะครับผม แล้วก็มีตัวนี้ work สุดแล้วนะครับผมโอเคเราก็จะไปลุยกันนะครับผมตัวละครก็จะมีลักษณะอย่างนี้ครับกากากครับ โอเคเข้าไปในกิจกรรมบันไดสวรรค์กันเลยนะครับโดยส่วนตัวผมเล่นสายธนูใช่ไหมล่ะแต่ผมคิดว่านะสายธนูเนี่ยเป็นสายที่ได้เปรียบเพราะว่าเขายิงระยะไกลนะครับผมแต่ผมแพ้ทางสาย Knight นะครับผมเพราะว่าสาย Knight เขาตัวถึก แล้วก็มี skill ปั่นนะครับปั่นแบบตามตูดเราเงี้ยเราวิ่งยิงระยะไกลไม่ได้ครับเขาเขาวิ่งปั่นตามตูดเราเราคือจบเฮเลยแต่สายเวทสายนักฆ่าก็ ก็พอพอฟัดพอเหวี่ยงอยู่นะครับผม แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวละครของเราเทพพอหรือเปล่าแล้วก็มีเทคนิคในการเล่นหรือเปล่านะครับผม สำหรับในกิจกรรมบันไดสวรรค์ก็วันหนึ่งเราก็จะลงในห้าครั้งนะครับผมเขาก็จะให้ แต้มเกียรติยศมานะครับผมซึ่งแต้มเกียรติยศเราก็สามารถนำไป แลกของในแลกอุปกรณ์ร้านค้าเพื่อที่จะไปอัพหนังสือเมอร์ลินของเรานะครับผม ก็จะเป็นนู่นนี่นั่นตาย อี เอ็กซ์ พี นะครับผมก็ผมไม่แนะนำให้ลงเกินห้าครั้งสำหรับผู้เล่นที่ตัวละครยังไม่เทพพอนะ เพราะว่ายิ่งเราลงเยอะนะครับผมเราก็จะได้อันดับบันไดสวรรค์ตรงนี้มากขึ้นผมเราก็จะเจอผู้เล่นที่เทพมากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมในสำหรับต้นเดือนหรือกลางเดือนไม่แนะนำให้ลงมากกว่าห้าครั้งนะครับผมในแต่ละวันนะครับผมเพราะว่า วันถัดมาเนี่ยเราก็จะเจอคนเทพเลยเพราะว่าคะแนนเราเยอะแล้วเราอยู่ในขั้นที่เทพแล้วเจอบันไดสวรรค์ขั้นที่เทพแล้วเปอร์เซ็นต์เราจะชนะก็น้อยแล้วก็เสียดายแต้มเกียรติยศไปนะครับผมแต่สำหรับปลายเดือนแล้วใกล้จะ ใกล้ถึงสิ้นเดือนแล้วก็โอเคลุยได้เลยนะครับผมผู้เล่นหลายคนก็เขาคงจะไปลุยปลายเดือนกันนะครับ มารับรางวัลตรงนี้นะครับผมพอเขาแจกรางวัลตรงนี้นะครับผมก็รางวัลก็จะได้เยอะพอสมควรนะครับผมที่หนึ่งได้ หกพัน เพชรเนี่ย ก็น่าอิจฉาที่หนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นอะไรที่โอเค เป็น รางวัลสิ้นเดือนที่น่าพอใจนะครับผมวันนี้เราก็จะเข้าไปลุยกันเลยนะครับ ในห้าครั้งพร้อมๆกันเลย <sighs> จะรอดไหมเนี่ยเอาตรงว่าคะแนนตอนนี้มาเยอะแล้วมีแต่พวกเทพๆแล้วโอเค ฮึบฮัดฮึบฮัดฮึบฮัด ตื่นเต้น โอเคผมก็จะมา buff ข้างๆนี้นะฮะ มันจะมีผู้เล่นแบบวิ่งเข้ามาหาเร็วๆแบบไม่ buff เลยก็มีนะแต่ผมจะ buff นะผมว่า buff ผมคิดว่า buff มันสำคัญนะ โอ้ไม่ เอาไม่ โอ้ไม่ <laughs> อันนี้แบบโอเค รวดเร็วทันใจนะครับคืออะไรพูดไม่ทันเลยครับ <laughs> โอเคโอเคชนะไปหนึ่งช็อตนะฮะอืมยังไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรเลยคือยิง skill ไปทำแบบธรรมดานะฮะ โอเคเรามาลุยกันครั้งที่สองครับครั้งที่สอง ฮ่า โอ้เชส ยังไงเราต้องชนะให้ได้เย้ นับเวลาถอยหลังโอเค เราจะวิ่งไป buff ข้างๆนะฮะเพราะว่า buff ตรงที่ไม่ได้ ว้าบโอเคมาแล้วคนเดิมครับคนเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม skill ไม่ได้เออโดนก่อนแล้ว what the fuck oh yeah what ฮ่า ตื่นเต้น เอางี้ ในครั้งที่สามผมจะไม่ buff ละ เสียเวลา คือถ้าเรา buff มันเขาวิ่งมาเร็วเกินไปว่ะ ฮะโอเคครับ อ่าติ๊กตอกติ๊กตอกมาแล้ว เราแพ้ไป หนึ่งครั้งแล้วนะ เราแพ้ไปหนึ่งครั้งแล้วนะ ไม่ buff แล้ว ยิงก่อนเลย โอ้หวานหวานโอ้ยแลกกันแลกเหรอแลกเหรอ แลกเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเจอ skill น้ำแข็ง skill น้ำแข็งถ้าเรายิงโดนเนี่ยเราจะได้เปรียบมากเลยนะเพราะว่าเขาจะหยุดไงโอเค ชนะแบบ ซูซิ ตรงไหนวะ <laughs> เขาอาวุธเก้าเองนะ แต่เขาชุดแปดไงเออเขาชุดแปดไง โอเคโอเคโอเค เราชนะไปสองครั้งแล้วนะครับ สองครั้งแล้ว แต่เราแพ้ไปหนึ่งครั้งนะครับเหลืออีกสองครั้งโอเค ซึ่งเป็นอะไรที่สนุกมากผมชอบมากในการลงกิจกรรมบันไดสวรรค์เราได้ลุ้นระทึกไง ลุ้นระทึกกัน เราจะเสียแต้มหรือได้แต้มเกียรติยศอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเราจะไม่ buff เนอะ เราจะไม่ buff เว้ยเรา เฮ้ยไม่โดนว่ะ fail ว่ะ fail ว่ะนี่แหละสายที่ผมเกลียดเอ้ยเดี๋ยว <laughs> what the fuck นี่ไงนี่ครับ ไม่ตายไปโดนเราต้องวิ่งละ ต้องวิ่งแล้วเจอสายนั้นเราวิ่งไม่ค่อยได้เนี่ยเนี่ยมันจะมี skill ควงฮะ เฮ้ย what the fuck oh my god โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเขาจะควงตามเราอย่างเงี้ยครับสายไหนเขาเป็นอะไรอย่างงี้เออนี่หยุดเดหยุดหยุดหยุด นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเออเออ ฮะ เราแพ้ไปสองครั้งแล้วนะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับก็หนุกๆครับหนุกๆหนุกหนานนะ อีกครั้งสุดท้ายนะครับผมครั้งสุดท้าย แล้วก็เวลาอัดคลิปเนี่ยมันจะแหลกๆบังคับไม่ค่อยถนัดนะ เอาตรงๆตรงๆคือผมเล่นกากนะ <laughs> โอ้เชสโอเคโอเค เรามีสมาธิเว้ย ตรงโอ้มาแล้วมาแล้วดูดูไหนไหนตัว อาวุธเก้าอาวุธเก้า fail fail แล้ว fail แล้ว ไม่เป็นไร ไม่โอ้ motherfuck โอเคครับ จบเกมคือผมเล่นกากนะครับ เท่าที่ท่านผู้ชมดูแล้วผมเล่นกากใช่ไหมครับ ต้องยอมรับว่าเล่นกากนะเนี่ยเพราะว่าแพ้สามครั้ง แล้วก็ตื่นเต้นด้วยแหละ ตื่นเต้นที่อัดคลิปไงโอ้ fuck โอเคครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเสียใจ <laughs> ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากให้ผมรีวิวเกี่ยวกับเกมแนว อาร์ พี จี อะไรก็เม้นมาได้นะครับเม้นมาได้เป็นเกม Mu origin มิวมินาคอลเซิร์ฟจีนเป็นเกมแนว อาร์ พี จี อะไรต่างๆก็คอมเมนต์มาบอกได้เดี๋ยวผมจะทำให้ครับผมถ้าผมทำได้นะโอเคครับเจอกันคลิปต่อไปเศร้า <sighs>